รางวัล
Gold Award Facial Aesthetic
ของบริษัท Allergan Aesthetics ซึ่งในปีนี้ Attitude Clinic ของเราก็ได้รับรางวัลถือว่าเป็นปีที่ ห้า ต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ สวัสดีค่ะ เราสองคนเป็นตัวแทนจาก Attitude Clinic วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน เอ เอ Night ของบริษัท Allergan Aesthetics ซึ่งในปีนี้ Attitude Clinic ของเราก็ได้รับรางวัลอีกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ ห้า ต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโดยใช้โปรแกรมการฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ของบริษัท Allergan Aesthetics ด้วยดีเสมอมา จนทำให้เราได้รับรางวัลแบบนี้ในทุกๆปีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
สำหรับ Attitude Clinic ของเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเลขทะเบียน อย. และสั่งตัวยาจากบริษัททุกตัว แกะและผสมให้ดูต่อหน้า
ดังนั้นไว้วางใจ Attitude Clinic ของเราได้เลยนะคะ
Attitude Clinic Shine Your Attitude เผยความงามในแบบคุณ Attitude ปุ๊บสวยปั๊บ
Attitude ปุ๊บสวยปั๊บ